ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นส้ม ฝันว่ากินส้ม แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายให้ค่ะว่า ฝันเห็นส้ม ฝันว่ากินส้ม แปลว่าอะไร ฝันเห็นส้ม ฝันว่ากินส้ม แปลได้ว่า คุณน่ะจะหาทางแก้ปัญหาได้ นี่เป็นถือกุญแจ อันนี้ก็ปลดล็อกได้ มนุษย์เราเนี่ยนะ เวลา เวลาเจอปัญหาที่แก้ไขได้ยากอ่ะ ก็มักจะสับสนมืดแปดด้านอ่ะ เหมือนคนโดนขัง เหมือนคนโดนขังในอ่างแก้ว การที่คุณฝันเห็นส้มหรือฝันว่ากินส้มเนี่ย มันแปลได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอกับปัญหาครั้งใหญ่ มรสุม มรสุมครั้งใหญ่ในชีวิต มันถาโถมเข้ามา มันเป็นมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิต ที่มันถาโถมเข้ามา อาจจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาเรื่องหนี้สิน หรือปัญหาเรื่องเนี่ย ปัญหาเรื่องสุขภาพ หนี้สินได้ แฮงแมนเนี่ย มันก็เป็นเกี่ยวกับมีหนี้สิน คดีความ เกี่ยวกับหนี้สินคดีความ สุขภาพ ปัญหาป่วยเรื้อรัง ปัญหาโรคป่วยเรื้อรัง คุณอาจจะป่วยเรื้อรังอะไรบางอย่าง คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องป่วยเรื้อรัง คุณหาหมอมาเยอะแยะเลย หมอหนึ่ง หมอโรงพยาบาลนี้ หมอโรงพยาบาล อ่า โรงพยาบาลดังๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่จะมีหมอแค่คนเดียวที่รักษาคุณได้ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อ่ะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะ จะมีหมอเก่งๆแค่คนเดียวอ่ะ รักษาได้ ปัญหาเรื่องหนี้สินของคุณน่ะ คุณจะพบทางออก สิ่งที่คุณเครียดนะ คุณเครียดเรื่องลูกมากกว่า เพราะลูกคุณน่ะเกเร ลูกคุณเนี่ยใช้แต่เงิน แล้วก็ขอแต่เงิน ทุกวันนี้คุณน่ะเหมือนกับไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อ่ะ ต้องหวาดระแวง เหมือนรับมีดรอโจรอ่ะ ประมาณว่าไม่โจรก็เจ้าหนี้ เหมือนคุณต้องเตรียมแบบว่ารับมีดทุกวันเลย ไม่โจรมาทวงเงินก็ ไม่ อ่า เขาเรียกไม่หมวกกันน็อก พวกหมวกกันน็อกมาทวงหนี้ พวกโจรมา คือคุณอ่ะมีปัญหาให้เครียดในเรื่องหนี้สิน แต่ว่าปัญหาเนี้ยคุณจะสามารถหาทางออกได้ เลขนำโชค หนึ่ง สาม ห้า อาทิตย์อังคารพฤหัสค่ะ เลขนำโชค หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า การฝันว่ากินส้มหรือเห็นส้มอ่ะ หมายความว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เผชิญอยู่ได้ จะเรื่องสุขภาพ ป่วยเรื้อรังหรือเรื่องหนี้สินก็ตาม สิ่งที่คุณเครียดเนี่ยเหมือนคุณจะกังวลเรื่องลูกคุณเป็นหลัก บางครั้งคุณก็เป็นโรคอาการเขาเรียกว่ามีอาการหวาดระแวงนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็กรุณาแอดไลน์มาค่ะ